ทั้งหมดเอาเกี่ยวอย่างได้ไหม
ตัวนี้
มีตัวเดียว
ตัวเดียว
ปิ้นมาได้นะ
นะครับ ลงเพื่อลงผมนะ ที่เรียกจอเสีย จอเสียจอเสีย
อ๋อ ได้ตัวไหม
ที่เรียกสองตัว
แต่มันราคาแพงนะน่าซื้อเดี๋ยวจอเราห้าอะไรไหม
จอห้าได้แล้ว
ไม่ในบ้านเรา
ในบ้านไม่น่า
เออมันเป็นเจนแปด แต่มันเปิดติดเห็นไหม แล้วเราต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนนะว่ามัน เสียเราจะใช้ได้ไหม
ติดตัวนี่
นี่ของเบอร์ใช่ไหม เออมันเป็นเจนแปดไงราคาดีมันมีแก้จอแย่ถ้าเกิด ดีว่าทิ้งสายถ้าเกิดสร้างจอสร้างคีย์บอร์ด เนี่ย
มันมีสองตัวจอ
นี่จอเหล็กด้วยถูกลงเลยก่อนก่อนตั้ง1,500 1,600 1,300มาตั้งจอใหญ่เลยนะ
สาม
แต่นี่ไม่รู้ครับสเปคจอมัน Full HD อะไรแบบนี้มั้ย
น่าจะ จอต่อๆน่าจะต่ำตั้มเหมือนกันจอ
เออ
ในฟูเอชดี
หัว จอก็พันว่าคีย์บอร์ดก็พันว่า
ตอนนี้ที่ได้ร้อย300 400ไม่ถึง
คีย์บอร์ดพังสองตัวเลยเหรอ
อืม